เขานามสกุลภูลเจริญเปล่า
ภูลเจริญภูลเจริญ
อ่า ภูลเจริญแล้วก็พี่น้องเขาชื่ออะไรจะเงียมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงฮะ
อ๋อเหรอ
ชื่อเงียมมีไหมชื่อเสงี่ยมมีไหม
พี่น้องเขาเหรอ
เออ
ชื่ออะไรอะ
ชื่อเสงี่ยมอ่ะ ชื่อเสงี่ยม
เงียบไงเงียบ น้องยังหวนเนี่ย
อ่า
ยายเงี่ยมน้องยายหงวน
<laughs> ใช่ใช่
ผัวยายเงี่ยมชื่อคำไหมครับ
ผัวผัวยายเงี่ยมชื่อคำหรือเปล่า
ผัวยายเงียบไม่มียายเงียบไม่มีผัวเนี่ย
อ้าว
ล่ะ
นางสาวเสงี่ยม
นางสาวเสงี่ยม
อ๋อ
ใช่
แล้ว ยายเงี่ยมมีลูกบุญธรรมหรือลูกเขาที่ชื่อบุญส่งไหม
ชื่อบุญส่งมีไหม
บุญส่งไม่มี
ล่ะ
แต่ว่ายายเงี่ยมอยู่บ้านเลขที่78ไหมครับผม
เฮ้ยตรงนั้นบ้านเลขที่เท่าไหร่78ป่าวะ
อยู่พิกัดตรงไหนเนาะอยากไปถามข้อมูลจัง โอ้ได้ครับขอบคุณครับพ่อ จะใช่ไหมวะ ตอนแรกคุยกับพ่อเหมือนจะใช่พัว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 แต่ว่าโทรไปหาพี่คนที่ชื่ออ้วนปุ๊บ ปึ๊บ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 ถอยกลับมาไม่ใช่ แต่ถ้าบ้านยังอยู่ ก็จะเป็นบ้านใครจะใช่หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
แต่ข้อมูลจากแม่ทุมบอกว่าเขาขายไปหมดแล้วแต่บ้านอยู่ใกล้คลองจริง อะ
คนอื่นเขาเช่าอยู่หรือเปล่า
คือข้อมูลมันเหมือนจะใช่เหมือนจะใช่เนาะ
อืม
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า